ทำอย่างไรเมื่อหมดกำลังใจในการร้องเพลงนะครับ หลายๆคนเนี่ยประสบปัญหาคือว่านะครับเมื่อเราฝึกร้องเพลงไปแล้วสักพักหนึ่งไม่ว่าวันนี้คุณจะเป็นมือใหม่นะครับเป็นมืออาชีพมาแล้วหรือว่าเป็นศิลปินลูกศิษย์ครูเดียมหลายๆคนนะครับเวลาฝึกแล้วมีอาการหมดไฟครูเดียมแนะนำ3เทคนิคแบบนี้ครับวิธีแรกที่ทำให้เราเนี่ยเติมไฟในการร้องเพลงและสร้างแรงบันดาลใจอยู่เสมอคือว่าให้นึกถึงเป้าหมายว่าณวันแรกที่เราเริ่มร้องเพลงนั้นเนี่ยเป้าหมายของเรานั้นคืออะไรนะครับเมื่อเราได้นึกแล้วเนี่ยจะทำให้เราทบทวนเกี่ยวกับตัวเองว่านะครับเป้าหมายสูงสุดในการร้องเพลงของเราคืออะไรและทำให้เรามีพลังมากขึ้นนะครับอันดับที่2ก็คือว่านะครับอย่าอยู่กับบ้านเพียงอย่างเดียวฝึกซ้อมอยู่ที่บ้านเพียงอย่างเดียวนะครับพยายามออกไปพบปะเพื่อนฝูงที่มีใจรักในการดนตรีเหมือนกันอาจจะฝึกซ้อมด้วยกันนัดซ้อมดนตรีด้วยกันเพื่อสร้างแรงบันดาลใจต่างๆนะครับอันดับที่3ก็คือว่าพยายามไปดูคอนเสิร์ตบ้างนะครับอย่างน้อยแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ได้ออกเดินทางไปดูคอนเสิร์ตอย่างน้อยให้ดูนะครับหาสื่อโซเชียลต่างๆไม่ว่าจะเป็นนะครับทาง YouTube Facebook ต่างๆนะครับดูปรับปรุงในเรื่องของนะครับ performance ของเรานะครับเวลาเราดูศิลปินนะครับจะทำให้เราเนี่ยสร้างแรงบันดาลใจพยายามหาศิลปินที่เราชื่นชอบนะครับจะทำให้เรานั้นเนี่ยเกิดแรงบันดาลใจลองนำ3เทคนิคนี้ไปใช้ดูครับ